ที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้ แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลย เห็นว่าเป็นเคสใหญ่ ผมก็เคยลงก็ลงไปดู พยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง ผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว ผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับ เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้อง ลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับ เรื่องเงินไม่มีครับ เอาถุงคลุมเขาจริงๆก็เจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้า แต่เขาเอามือมาฉีกจะพยายามฉีกถุง ผมเลยจะเลยจะต้องมัดเขาและและหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้น ไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ ชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ ผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจไม่ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับ แล้วมันเหมือนอ่อน เราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาล ผมยอมรับว่าผมผิด แล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไร จะจำคุกผมตลอดชีวิต ผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่า ผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้อง ผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ อย่างแรกผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับ ผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆครับ แต่มันพลาดไปผมก็ยอมรับในสิ่งที่ผมผิดพลาดครับ อันดับที่สองผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆ แล้วก็ แล้วก็ใจจริง ๆ ก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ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 การที่เราไป คลุมหัวเพื่อจะต้องการข้อมูลเอายาเสพติดครับสามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบตรและตำรวจทุกคนนะผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับ
มีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ คือเราไม่รู้ว่าเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดว่าแจ้งพ่อเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยครับ ผมนึกว่าสลบก็เลยต้องเอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับเอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วพอเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่น ก็เลยเอาน้ำ เพื่อให้เขาตื่นนะครับ เราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะเราไม่เคยเกิดเกิดเจออาการอย่างนี้ก็เคยคิดว่า น้องเขาแค่น็อกไอ้คือแค่เหมือนสลบไปหรืออะไร หรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลยด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ